สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2568 พี่น้อง บ่ว่าจะมีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดนะครับ ดอลลาร์จะตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกัน มักชอบจังใดก็จั่งตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ นะครับผม FC ท่านใดที่สนใจแนวทางลาวพัฒนาฮานอยนะครับ สแกน QR Code เข้ากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จะมีลาวกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ ลาวพัฒนาก็จะมีจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับผม สแกน QR Code เข้ากลุ่มได้เลยฟรีนะครับ ส่วนคลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ของพ่ออ้วนเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะนะครับ เลขวิ่งพ่ออ้วนเป็นเลขวิ่งที่เดินดีพี่น้องนะครับ แต่ตัวจับคู่ก็จะมีเข้าแน่หลุดนำนะครับผม บ่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งแนวทางของพ่ออ้วนในงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 นี่ไปนำกันเลย ให้ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับผม อันนี้เป็นลายมือที่พ่ออ้วนได้เขียนให้กับทางทีมงานนะครับ เป็นเลขสูตรคำนวณเด้อพี่น้องนะครับ คันมักคันชอบตรงใจโดนใจก็จั่งเอาไปพิจารณา เดี๋ยวดอลลาร์ลอกให้เบิ่งไปนำกันเลยนะครับ พ่ออ้วนนะครับผม ครับ งวดวันที่ 16 เดือน 3 68 นะครับผม พ่ออ้วนให้มาเลขวิ่งสองตัวคือเก่านะครับ เลขวิ่ง 7 กับ 9 นะครับ 7 กับ 9 พี่น้องนะครับ แล้วจับคู่ให้หกคู่หกชุดนะครับ มี 70 นะครับ 72 76 นะครับผม หลักเก้านะครับ หลักเก้าก็มี 90 92 96 นะครับผม หกคู่หกชุดนะครับ ของพ่ออ้วนพี่น้อง นี่ครับ นี่ ตรงใจโดนใจนะครับ จั่งเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง คันบ่มักบ่ชอบนะครับ ตัวที่พ่ออ้วนจับคู่ให้พี่น้อง แต่ถ้าเฮามีเลขอยู่ในใจนะครับ หนึ่งตัวที่หาตัวจับคู่บ่ได้ ลองเอาของพ่ออ้วนจับคู่ใส่เด้อพี่น้องนะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกัน เลขวิ่งพ่ออ้วนก็เดินดีนะครับผม งวดนี้ก็ 7 กับ 9 นะครับ น่าสนใจคือกันพี่น้องนะครับ พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบพระคุณทางทีมงานที่กรุณานำส่งตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก FC นะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณพ่ออ้วนที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ขอบพระคุณเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนล ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ กันคู่ผู้สู่คน ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้อง สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง แล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้า ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับผม คลิปนี้เป็นของพ่ออ้วน งวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 พี่น้อง แคปหน้าจอเลย แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ